ไปตามหาโรงเรียนเรือนแพ มีเด็กแค่ 5 คนเท่านั้น บางคนอาศัยอยู่ในโรงเรียนด้วย ถ้าใครที่เคยดูภาพยนตร์เรื่องคิดถึงวิทยาแล้วก็ต้องคุ้นกับโรงเรียนเรือนแพแน่นอน เพราะว่าโรงเรียนลอยน้ำแห่งนี้เป็นต้นเรื่องและก็เป็นแรงบันดาลใจในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
จะลบเลย
แล้วถ้ามีครูอยู่คนเดียวทำอะไรบ้างครับ นอกจากสอน
เหมือนพ่อแม่ครับผมกับข้าวเสื้อผ้าอะไรทุกอย่างก็เหมือนบ้านหลังหนึ่ง
อยากลองไปใช้ชีวิตบนฝั่งไหม
ไม่ฮะ ชอบอยู่นี่ฮะ
แต่เวลาเราว่างๆเราทำอะไร
เล่นน้ำฮะ
และชอบเล่นน้ำ ช่วงที่มีเด็กเยอะที่สุดมีกี่คนครับ
25 คนครับผมเป็นสบอมาสำรวจแล้วก็มีเด็กที่ไม่ได้เรียนหนังสือเยอะเขาก็เลยมาตั้ง
สร้างซึ่งในอนาคตถ้าไม่มีเด็กตรงนี้ก็ต้องถูกยุบ
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นครับผม
ไปกันต่อ น้องปาล์มยังอยู่กับเราครับ
ยังอยู่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปตามหาโรงเรียนเรือนแพคือเขาจะเรียนกันบนแพเลยแล้วบางคนเนี่ยอาศัยอยู่ในโรงเรียนด้วยคือโรงเรียนนี้มีเด็กๆอยู่แค่ 5 คนเท่านั้นแล้วก็มีคุณครู1คนเป็นโรงเรียนที่ไซส์เล็กที่สุดแล้วแล้วก็อยู่ไกลมากเพราะว่าถนนเข้าไม่ถึงทุกคนต้องไปทางเรือเป็นโรงเรียนที่เขาสร้างขึ้นมาให้เด็กๆที่อาศัยอยู่ในเขื่อนเขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำเขื่อนภูมิพลแหละมันจะเป็นรอยต่อลิงก์ขึ้นมาตรงนี้เขาเรียกว่าแก่งก้อที่ลำพูนแต่ว่ามันก็จะเชื่อมไปถึงตากได้ถึงแม่ฮ่องสอนด้วยนะแล้วก็จะเชื่อมไปถึงเชียงใหม่ถึงแม่ตื่นถึงอมก๋อยอะไรเงี้ยก็จะล่องไปได้เรื่อยๆเลยเราจะต้องนั่งเรือไป50นาที
ค่ะ ค่ะ หลายจังหวัดด้วย โอ้ไกลนะไกลถ้าเรือ 50 นาทีไกลเลย
ไกลเหมือนกันนะ ใช่ เราจะไปอาศัยโรงเรียนนอนเอง
แล้ววันนี้มีอะไรไปฝากน้องๆไหม
เราแอบซื้อของเล่นมาเราจะไปให้น้องๆด้วยแล้วเขาบอกว่าน้องๆที่โรงเรียนเนี้ยเขาทำอาหารเก่งมาก
ไปต้องไปให้เขาทำให้เราทานแล้วล่ะ
เพราะว่าถ้าเขาไม่ทำให้เรากินเราก็ไม่มีอะไรกินนะ
โอ้โห ใช้แรงงานเด็กก่อน
ใช้แรงงานเด็กก่อนเอาไปเตรียมตัวดีกว่าแล้วเดี๋ยวต้องลงเรือไปใช้ชีวิตแบบนักเรียนเรือนแพกันสัก1วัน เราก็กำลังจะล่องเรือแบบนี้นะครับประมาณสัก 40-50 นาทีลงไปแถวบริเวณจังหวัดตากใกล้ๆกับจุดที่เป็นเขื่อนภูมิพล ถึงแล้ว โรงเรียนเรือนแพนี่ไงเด็กๆมารอรับเราอยู่เลย
สีฟ้า ใช่ไม่มีสไลเดอร์
ไหนสไลเดอร์ใช่ กิจกรรมของเด็กที่นี่คือเด็กทุกคนต้องว่ายน้ำเป็นไงยังไง
ใช่เขาคงเล่นอยู่กับน้ำอะไรอย่างเงี้ย
เขาอาศัยอยู่ในน้ำมายังไงเขาต้องสไลด์ลงมาในน้ำอยู่แล้วสวัสดีครับมี1 2 3 4 5 5 คนถ้วนสวัสดีครับคุณครู
ครับผมสวัสดีครับผม
ดีค่ะ
โรงเรียนชื่ออะไรครับขอชื่อเต็มๆทีหนึ่ง
โรงเรียนบ้านก็จัดสรรห้องเรียนสาขาเรือนแพครับผมเป็นสาขาของโรงเรียนหลักโรงเรียนข้างบน
ก็คุณครูก็ต้องประจำโรงเรียนหลักข้างบน
รายชื่อของผมกับนักเรียนนี่อยู่โรงเรียนข้างบนครับมาเลย
นี่คืออยู่คนละชั้นเรียนกันเหรอฮะ
มี2 คนที่อยู่ป.4 ด้วยกันครับน้องขอแนะนำตัวแนะนำตัวค่ะ
ครับ อันชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
น้องปลา
น้องปลาคนต่อไปค่ะ
ค่ะ จรัญญาล่าบัววงอนุบาล
จรัญญาอนุบาล 3 โอเค
3น้องฟิล์ม ต่อไปนะครับผม
อ้าวสุดหล่อชื่ออะไรครับสุดหล่อสุดหล่อชื่ออะไรครับ
สุดหล่อสุดหล่อ
ทำมิวสิกวิดีโออยู่
สุดหล่อ สุดหล่อชื่ออะไร สุดหล่อชื่ออะไรครับ
แนะนำตัวกันแล้วครับคนเก่งครับผม1 2 3นิ่ง
นิ่ง
เกจะเป็นเด็กๆพิเศษครับผม
อ๋อโอเค
ธนวัฒน์สุ่มผงป .4 ครับผม
ธนวัฒน์ครับผม ครับผม
ต่อไป
ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสันติภาพหนูมา
สันติภาพหนูมาดป
สันติภาพหนูมาศ
ป.4 ครับ
ต่อไปพี่คนโต
ชื่ออะไรครับพี่คนโตอ๋อพี่คนโตสวัสดีครับ
ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชากา สมผง ชื่อเล่นชื่ออิงดอยอยู่ป.5 ค่ะ
ป .5 แสดงว่าน้องๆทั้ง5คนเนี่ยบ้านก็จะอยู่ในเรือนแพหมดเลยไหมฮะ
น้องอิงดอย
ใช่ครับผมบ้านเลขที่ก็จะเป็นบ้านเลขที่แพเลยครับผม
อ๋อ แพ
สภาพบ้านเป็นแพ
อ๋อแสดงว่าแล้วผู้ปกครองของน้องๆทำอาชีพอะไรเป็นหลักอะครับ
ประมงเป็นหลักครับผม
คือหน้าที่ของคุณครูที่นี่น่าจะต้องสอนทักษะในการเอาตัวรอดในตรงนี้ซะส่วนใหญ่ไหมครับ
ใช่ครับผมทักษะเอาชีวิตรอดการเรียนทุกอย่างเหมือนอยู่กับครอบครัวเหมือนเราเลี้ยงลูก5คนเพราะเด็กส่วนมากจะกินนอนที่นี่เพราะเป็นโรงเรียนพักนอนครับผม
ครับ 5คนกินนอนที่นี่เลย
3คนจะกินนอนแต่น้องอนุบาลยังไปกับเพราะบ้านอยู่ใกล้แล้วก็ผู้ปกครองยังเป็นห่วงอยู่ครับ
อ๋อ เอาล่ะวันนี้เรามาไม่ได้มามือเปล่าเรามีขนมมีของเล่นมาให้น้องๆกันด้วยก็เลยเอาโดนัทมาให้กินคริสปี้ครีมอร่อยมากลูกอยากให้เด็กๆได้ชิมกัน
เย็นนี่ลูก
หยิบเล
หยิบได้เลยลูก
ย
หยิบได้เลยครับอนุญาตครับคนละชิ้น2ชิ้นแล้วเดี๋ยวเก็บไว้ให้กินอีกครับ
ขอบคุณค่าก็ขอบคุณค่ากัน หยิบเลยลูก
เอาเลยลูกเอาเลยลูก
ขอบคุณค่ากันขอบคุณค่ากันขอบคุณค่า
ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงมันเป็นยังไงมันหวานไหมชิมดูสิ
เป็นยังไงลูก
มันเป็นยังไง
โอ้สุด
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมลูกสุดยอด
ยอด
อ่ะแล้วก็ของเล่นด้วยนะเดี๋ยวแบ่งกันเดี๋ยวให้คุณครูเป็นคนจัดสรรดีกว่า วันนี้พุ่งเลยอ่ะ
คุณครูลำบากใจ
พุ่งเลยอ่ะ คุณครูพาไปดูโรงเรียนได้ไหมครับว่ามันแบ่งเป็นสัดส่วนอะไรยังไงแล้วถ้ามีครูอยู่คนเดียวเนี่ยหน้าที่ของครูเนี่ยทำอะไรบ้างครับนอกจากสอน
ครับผม ได้ครับผม ได้ครับ เหมือนพ่อแม่ครับผมกับข้าวดูแลเครื่องเสื้อผ้าอะไรทุกอย่างครับผมก็เหมือนบ้านหลังหนึ่งที่เราต้องดูแลเพราะเด็กมาอยู่กับเราอย่างเงี้ยครับ
ครับ หลักสูตรวิชาในการสอนเด็กๆอย่างเงี้ยครับน้องๆอยู่คนละชั้นกันแล้วเราสอนกันยังไงอะ
ใช้คำว่าเรียนรวมเด็กทุกคนเรียนในห้องเดียวกัน
ครับ
เราอาจจะสั่งงานเด็กน้องอนุบาลก่อนเสร็จแล้วก็ไปสั่งงานพี่ไปสั่งงานเสร็จแล้วเราก็มาอยู่กับน้องอนุบาลเพราะเด็กน้องอนุบาลยังหัดเขียนหัดอะไรเราต้องมาเน้นอยู่กับอนุบาลพอถึงเวลาทำกับข้าวพี่งานอาจจะเสร็จพี่ก็มาช่วยดูแลน้องผมก็ไปทำกับข้าวก็จะอยู่อย่างนี้วนเวียนกันอย่างนี้ครับ
ครับ ดูกันเป็นครอบครัวเลย
ใช่ครับผม
คุณครูเป็นคนที่นี่ไหมครับ
ดั้งเดิมคนยโสธรครับผม
อ๋อแล้วมาอยู่ที่นี่มันแตกต่างจากบ้านมากเลยเนอะ
บนดินกับในน้ำมันต่างกันอยู่แล้ว <laughs> มาแรกนักเรียนเป็นคนสอนผมขับเรือใช้ความเป็นอยู่ต้องถามนักเรียนครับสอนทุกอย่างต้องทำอย่างนั้นนะครับเวลาลมมาเวลาอะไรเขาก็จะบอกเราเพราะเราอยู่บนบกมาเราไม่คุ้นชินกับอย่างนี้
โอ้เพราะว่าถ้าเป็นช่วงที่เป็นหน้าฝนฤดูพายุฤดูอะไรมันก็น่ากลัวเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับผม
แสดงว่าต้องใจรักมากเลยนะครับถึงมาอยู่ที่นี่
มันรวมทั้งใจรักรวมทั้งอยู่แล้วมีความสุขเห็นเด็กมีความสุขมันก็เลยเป็นการผูกพันก็เลย
แล้วเด็กที่จบจากเราไปกี่รุ่นแล้วฮะ
5-6 รุ่นเพราะบางรุ่นก็ไม่มีจบเพราะไม่มีป.6 อย่างปีนี้ก็ไม่มีป.6 ก็ไม่มีจบใช่ครับผม
ครับ ครับ แต่พอป .6 เสร็จแล้วเด็กๆเขามีไปต่อที่อื่นไหมครับ
ไปต่อครับส่วนมากเราก็ไปเน้นที่โรงเรียนพักนอนเหมือนกันเป็นโรงเรียนกีฬาเชียงใหม่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทครับผม
ให้เขาได้ไปอยู่ที่นั่นต่อ
ใช่เราก็ส่งเขาไปพาไปสมัครดูโรงเรียนอะไรต่างๆแล้วแต่ความสามารถแล้วแต่ความชอบของเด็กโรงเรียนเราวิชาหลักๆคือพละพายเรือกับว่ายน้ำใช่เราส่งไปโรงเรียน
ครับ โอ้เราเก่งกว่าใครแน่นอนอันนี้ก็เราต้องเก่งกว่าใครแน่นอน
กีฬาสาขาพายเรือที่โรงเรียนเชียงใหม่เคยมีเยาวชนทีมชาติที่จบจากนี่
ครับ
เรียนอยู่ที่นั่น
แสดงว่าจุดแข็งของเราคือเรื่องของการพายเรือเพราะเรามีที่ให้ฝึกหัด
ใช่ครับผม
ใช่
ทั้งวัน
ทุกวันทุก
ใช่ใช่ใช่
ทุกวัน
วัน
ทุกวันถือว่าทุกวันเลยครับ
ทุกวัน ไฟฟ้านี่เราเอามาจากไหนครับ
โซลาร์เซลล์ครับผมตอนนี้ระบบโซลาร์เซลล์ก็ดีทุกอย่างแต่มันก็ขึ้นอยู่กับแดดช่วงหน้านี้แดดดีก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าช่วงหน้าฝนเจอมรสุมเป็นเดือน2เดือนนี้ก็ค่อนข้างมีปัญหาเหมือนกัน
อันนี้คือระบบไฟฟ้าใช่ไหมฮะ
ครับผมระบบโซลาร์เซลล์ครับผม
ก็คือจะต่อจากโซลาร์เซลล์มาเข้าแบตเตอรี่ไว้
ครับผมเข้าแบตเตอรี่ไว้ครับผม
โหอันนี้คุณครูก็ต้องซ่อมเป็นไหมฮะ
เบื้องต้นเราต้องดูเป็นอะไรเป็นถ้ามันมีปัญหาจริงๆที่เราแก้ไขไม่ได้เราก็ถ่ายคลิปถามผู้รู้ข้างบนถามทาง Facebook คนที่รู้เขาก็จะแนะนำมาครับผมก็จะประมาณนี้
ครับครับ โรงเรียนนี้ยังขาดอะไรอีกไหมครับหมายถึงว่าอุปกรณ์ต่างๆพวกนี้ครับ
มันก็จะมีอุปกรณ์ไฟฟ้าบางอย่างอย่างเช่นพวกพัดลมอาจจะเสียเพราะเราต้องมีสำรองไว้หรือหม้อหุงข้าวเราก็ต้องมีสำรองไว้ถ้ามันเสียกลางสัปดาห์หรืออะไรมันค่อนข้างที่จะลำบาก
ครับ อ๋อมันต้องมี spare
ใช่ใช่ครับผม้
ถางั้นใครที่อยากจะมาที่นี่และอยากจะบริจาคของอะไรเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆที่เขาได้เปลี่ยนใช้หรือแม้กระทั่งแบตเตอรี่เองอะไรเองพวกนี้แม้กระทั่งเครื่องปั่นไฟเล็กๆมีความจำเป็นก็ต้องใช้ว่าเป็นอะไรที่มันจำเป็นสำหรับที่นี่เนาะอันนี้คือห้องเรียนมี1ห้องแล้วมีห้องอะไรอีกไหมครับคุณครูบนโรงเรียนนี้
ผม ใช่ครับผม ทั้งหมดนี้จะมี6อาคารนะครับผมก็
ครับ6 อาคาร
6อาคารครับผมที่
โอ้ มีเด็กเรียน5 คนที่มี6 อาคาร
ทำไมหนูดูเหมือน
ใช่ครับผม
ดูเหมือนสามอาคาร
โอ้โห
แต่จะอยู่ฝั่งนู้นจะมีอาคารเสาธงเคารพธงชาติครับผม
ไหนครับผมอยากไปดูมากเลยฮะ
อ๋อ
อยู่ฝั่งนู้นครับผม
อ๋ออันนี้คือห้องพักครู
อันนี้ห้องพักหลังเก่าก็ยังเอาไว้เก็บของบ้างอะไรบ้างครับผมเพราะเราย้ายเด็กไปนอนที่อาคารหลังใหม่
อ๋อ ครับครับ อ๋อก็คือเด็กจะนอนตรงนู้นเลย
ครับผม ครับผมแต่ก่อนเด็กนอนหลังนี้ครับผมทีนี้งูเยอะ
งู
งูสารพิษทุกอย่างแต่ก่อนผมเลี้ยงไก่ไข่มากินไก่ไข่ผมจนหมดแล้วก็กินแมวต่อ
ฮะ แมวเหรอฮะ
แล้วก็เริ่มไม่ปลอดภัยแล้วไม่รู้เด็กจะไปอยู่ในท้องงูหรือเปล่าก็เลยย้าย
หมายถึงงูเลื้อยมาในน้ำเหรอครับ
ใช่ครับผมมันรู้ว่ามีของกินมันไก่พวกไก่พวกอะไรมันมา
หน้าไหนที่เขาจะมาบ่อยๆครับ
ใช่ช่วงนี้ปลอดภัยไหมคะ
ทุกช่วงครับไม่ปลอดภัยครับผม
โอ้โห
มีกำลังใจขึ้นมาเลยค่ะในคืนนี้
มีกำลังใจขึ้นมาแล้วครับโอเค
กลางคืนเวลา
เป็นงูอะไรฮะงูเหลือม
จะใช้คำว่ามีทุกงูครับผม
อันนี้เป็นอะไรที่ไม่รู้เลยนะ
เราต้องการเซอร์ไพรส์ครับเลยไม่แจ้งก่อน
ได้ครับดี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 ครับไปดูอาคารต่อไป
ตื่นเต้นดีค่ะ
ครับผมอาคารต่อไปเป็นยังไงฮะ
อาคารต่อไป
ครับ
เรียกสั้นๆว่าอาคารยายยิ้มหรืออาคารเสาธงครับ
ยายยิ้มมาจากไหนครับ
ยายยิ้มของคนขนคน
อ๋อคนค้นคน
แล้วแฟนคลับเขารวมเงินมาสร้างให้เป็นห้องสมุดเก่าด้วยครับผม
อ๋อครับผม
มันชำรุดเราก็เลยย้ายไปที่ห้องสมุดหลังใหม่
แล้วตรงนี้ก็เป็นอาคาร
เคารพธงชาติแล้วก็ทำกิจกรรมหรือเวลามีแขกมาบางทีเขาขอมานอนพักเราก็ให้พักที่นี่ด้วย
เคารพธงชาติ ครับ คือผมก็ได้นอนที่นี่แหละฮะ
ที่นู่นครับผม
อ๋อที่นู่นโอเคหลังใหม่ตอนนี้คือเสาธงที่เป็นจุดเด่นของเราตอนเช้าทุกคนก็จะมาเคารพธงชาติตรงนี้ 8 โมงพรุ่งนี้เราจะได้เห็นกันเด็กพวกนี้เขาทำกับข้าวด้วยเหรอ
หลังใหม่ครับผมหลังใหม่ เคารพธงชาติตรงนี้ครับผม เดี๋ยว ช่วยกันครับผมเป็นลูกมือ
ก็คืออยู่กันเป็นครอบครัวแล้วผักเราเอาจากไหน
ปลูกเองด้วยครับผมส่วน
ปลูก บนฝั่งนี่แหละครับ
ไม่ครับมีแพผักครับผม
อ๋อเหรอครับ
แพผักเปลี่ยนจากไก่มาเป็นเห็ดเผื่องูไม่กินบ้าง
อ๋อไปดูได้ไหมฮะอยากดูว่าแพการเกษตรเด็กๆก็จะได้ฝึกปลูกด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ไปดูวันนี้แพครัว
ครับผม
ก็คือทำครัวในนี้เลย
ทำครัวในนี้
อุ้ยปลาเยอะมากค่ะ
ปลามันมา
ข้างล่างปลาเยอะ
เยอะครับมาคอยกินเศษอาหาร
แล้วก็จะแยกพลาสติกไว้เวลามีคนมาเอาไปขายก็ไปทีเดียว
ครับผมก็จะทานข้าวหรือกิจกรรมบางทีมีอาสามีอะไรมาก็จะเป็นที่รวมพลกันที่นี่
ก็อันนี้คือจะเป็นอาคารเก่าถูกไหม
อาคารเก่าหลังแรกตั้งแต่ปี 2535
ก็คือมีแค่อาคารนี้แล้วก็นั่งเรียนกันตรงนี้ก็เริ่มสร้างขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ผูกต่อกันเรื่อยๆจนโรงเรียนเราใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับอันนี้คือแพที่ปลูกเป็นหนึ่งในวิชาที่เด็กๆต้องเรียนไหมครับ
ใช่ครับผมวิชาการงาน
เราใช้จุ่มไว้ในน้ำแล้วก็ลดอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
นะตรงนั้นไม่ต้องลดครับผมตรงนั้นคือ
มันซึมเข้าไปเอง
ใช่ครับผมเราก็มีปุ๋ยให้มันนิดนึงแต่ข้างบนก็จะมีได้ลดน้ำแต่นี่ไฮโดรโปนิกคือไม่ต้องลดน้ำคอยเติมน้ำ
เติมน้ำอย่างเดียว
ครับผมเติมน้ำเติมปุ๋ย
โอ้โหเราก็มีแปลงปลูกตรงนี้ด้วยเนาะผักพวกนี้เราก็จะเด็ดมาทำอาหารกินถูกไหมครับ
ใช่ครับผม
ช่วงที่มีเด็กเยอะที่สุดมีกี่คนครับ
ตั้งแต่แรกเริ่มมา 25 คนครับผม
25 คน
ใช่ครับผมที่เขามาสำรวจตั้งแต่สมัยนั้นเป็นสปอมาสำรวจแล้วก็มีเด็กที่ไม่ได้เรียนหนังสือเยอะเขาก็เลยมา
สร้างอ๋อคือยุคนั้นมี 25 คน
ใช่ครับ
แต่พอหลังจากนั้นก็จำนวนคนที่อยู่อาศัยอยู่ในเขื่อนก็น้อยลงด้วยไหมฮะ
ครอบครัวก็น้อยลงเรื่อยๆเด็กก็เลยน้อยลงเรื่อยๆครับ
ซึ่งในอนาคตถ้าไม่มีเด็กตรงนี้ก็ต้องถูกยุบ
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นครับผมตอนนี้คือแค่5คนเขาไม่ยุบเราก็ดีใจแล้วครับดีใจแทนเด็กครับผม
ที่ไม่ถูกทอดทิ้ง
ใช่ใช่
เพราะไม่งั้น5คนนี้จะไปอยู่ไหนล่ะ
ใช่ครับ
ถ้ามันเหลือ1คนแล้วมีครู1คนก็ต้องยังอยู่ถูกไหมตราบใดที่ยังมีเด็กอยู่
<laughs> ใช่ครับ
เราก็ต้องอยู่เนาะ
ใช่
ถ้ามีเด็กเกิดมาใหม่แล้วเขาต้องเรียนเราก็ต้องกลับมาถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ฉะนั้นสถานที่ตรงนี้มันเป็นสถานที่ที่สำคัญเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่ชี้เห็นว่าไม่ว่าเด็กจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยจะไม่ถูกทอดทิ้งจะมีคุณครูที่ทุ่มเทแบบนี้มาคอยสั่งสอนเขา
ครับผม
สุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวเอาพี่เอาภาษาไทยขึ้นมาเตรียมนะครับผมน้องปลาเอาภาษาไทยขึ้นมาลูก สรุปเลยเอาคำพวกนี้ เดี๋ยวคุณจะพา
แล้วเราอยากลองไปใช้ชีวิตบนฝั่งไหมเคยคิดไหม
ไม่ฮะ
ชอบเหรอ
ชอบอยู่นี่ฮะ
เวลาเราว่างๆเราทำอะไร
เล่นน้ำฮะ
เล่นน้ำชอบเล่นน้ำที่นี่เขามีทีวีไหมมีให้เราได้ดู
มีครับ
แล้วเราชอบดูอะไรครับ
ดูหนัง
ชอบดูหนังชอบดูหนังแบบไหนลูก
ช่องวัน
ช่องวันอ้าวอย่างนี้ต้องเห็นคุณอาบ้างสิใช่ไหม
ครับ
เคยเห็นไหมช่องวัน เนี่ยคุณอาคนนี้เคยเห็นไหม
อ๋อเคย
พี่อะพี่ก็ได้พี่ก็ได้อะพี่ เห็นพี่ไหมเคยเห็นพี่เนาะ
เห็นในทีวีบ่อย
เห็นในทีวีบ่อยอ๋อแสดงว่าชอบดูละครดูหนังแล้วมันมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตไหมแถวนี้
ไม่มี
ไม่มีแล้วเราได้ขึ้นไปเที่ยวที่เมืองบ้างไหม
ได้
ไปทำอะไรครับ
ไปเที่ยวฮะ
บวชไปเข้าเทียนภาษาเป็นสงกรานต์อะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อคือเราก็ขึ้นไปเที่ยวสงกรานต์เที่ยวงานพรรษาเที่ยวอะไรอย่างงี้เราก็ขึ้นไปเที่ยวเมือง อ๋อ แล้วเราชอบไหม หรือเฉยๆ
ไม่
ฮะ อยู่ที่นี่เราชอบอะไร
ได้เล่นน้ำ
แสดงว่าเราก็ชอบเล่นน้ำติดน้ำกิจกรรมทางน้ำนี่คือสิ่งที่เราชอบ คิดว่าถ้าโตขึ้นมาเราอยากทำอะไร
อนุรักษ์ไฟป่า
อนุรักษ์ไฟป่า ช่วยปกป้องป่าของเราไม่มีไฟป่าเนาะ หลังๆมีไฟป่าเยอะไหม
มีเยอะค่ะ
แล้วเราเหม็นไหม
เหม็นควัน
พอโตขึ้นมาเราก็คิดว่าเราอยากอยู่ที่บ้านนี่แหละเนาะไม่อยากไปไหน อยากอยู่ในเขื่อนนี้เนาะ ต้องลงแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเมนูไข่เจียวนะครับทำบ่อยแค่ไหนฮะ
ทำบ่อยมากค่ะ
อ๋อทำบ่อยมากโอเคไว้จะได้กรอบๆนะขอกรอบๆนะ นี่วันนี้จะมีเชฟปาล์มนะครับ ไข่เจียวมันต้องอย่างนี้กระทะร้อนๆอย่างนี้
ต้องออกห่างๆนิดนึงนะคะตอนที่ได้
เอากรอบๆฟูมี request มี request
ทำยังไงล่ะ
ต้องกรอบต้องฟูด้วยนะนี่
รอดละ
โอ้โหโดนไปหนึ่งฟึบ
คนจนในโลกนี้ยังมีคนที่จนยากแสนลำบากอัตคัดและขัดสน ทิ้งกินขว้างตามใจตนสงสารคนอื่นที่ไม่มีกินอาหาร
ขอคลิปหน่อยนะฮะ ผมจะส่งไปให้ลูกที่บ้านดู ก่อนกินข้าว หน้าที่เราเหรอคนอื่นทำได้ไหม ช่วยได้ไหม ได้ไหม ยังไงบอกหน่อย เหรอมา ช่วยกัน โม่หรือโดโด้ โมโม่ ตื่นมาแล้วหลิวทำอะไรอย่างแรกครับ
กวาดแพครับ
อย่างโมโม่เขาก็รดน้ำต้นไม้ใช่ไหมอย่างเรากวาดแพแล้วเรามีหน้าที่ทำอะไรอีก
ช่วยครูในครัว
แล้วอย่างนี้เราขับเรือได้ไหม
ได้ครับ
แล้วเคยขับไปทั่วเอง
เคยแล้ว
เหรอมีตรงไหนน่าสนใจบ้างบ้านหลิวอยู่ไหนอะ
มีเพครับ
แพทางนู้นเหรอครับแล้วที่แพทำอะไรบ้างครับที่แพที่บ้าน
เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่
จริงเหรอ
ครับ
เลี้ยงยังไงอะในแพอะพาไปดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
เฮ้ยไปพาพี่ไปดูหน่อย
ครับ
ขโมยเรือครูแป๊บเดียวครูไม่รู้หรอกไป เราแอบขโมยเรือครูกันไปดูกันไป เอาไปบ้านหลิวดีกว่าไกลไหมครับนั่งเรือไกลไหมครับไม่ไกลเหรอครับ ไปเดี๋ยวให้ขับเรือเป็นตั้งแต่กี่ขวบหลิว
11ครับ
11 ขวบตอนนี้14
ครับ
ก็3 ปีแล้วที่ขับมาตลอด
ครับ
เก่งมากเลยอะเด็กที่นี่จะต้องมี skill ในการขับเรือทุกคนนะครับพายเรือก็ต้องได้เนาะ บรรยากาศตอนเช้าดีมากเลยนะออกมานั่งเรือนี่คือได้อารมณ์มากๆเลยอ่ะผมไปโรงเรียนที่บนดอยโรงเรียนต่างจังหวัดเนี่ยน้องๆทุกคนพึ่งพาตัวเองได้หมดเลยแม้กระทั่งน้องโมโม่เนี่ยซึ่งเป็นเด็กพิเศษเขาก็ยังมีความรับผิดชอบรู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรและที่มันทึ่งมากๆเลยคุณครูอ่ะแค่คนเดียวสอนเด็กทุกชั้นเลยตั้งแต่อนุบาลไปป .4 ป .5 เป็นโรงเรียนที่มหัศจรรย์นะมหัศจรรย์ทั้งสภาพการอยู่อาศัยของเขาแล้วก็มหัศจรรย์ทั้งบุคลากรที่เป็นครูรวมไปถึงตัวน้องๆเองที่มารวมกันเนี่ยมีเสน่ห์มากๆแล้วบางทีสังคมเล็กๆอันเนี้ยอาจจะเป็นสังคมที่อบอุ่นมากกว่าสังคมเมืองด้วยซ้ำน้องๆหลายคนที่มาอยู่ที่เนี่ยถามเขาว่าโตขึ้นอยากไปไหนผมไม่อยากไปไหนอ่ะอยากอยู่ที่เนี่ยเพราะชอบเล่นน้ำเพราะเขาไม่ได้เห็นโลกภายนอกแล้วเขาก็มีความสุขกับธรรมชาติความฝันอีกหนึ่งอันของน้องที่ผมคุยเมื่อคืนเนี่ยอยากเป็นทีมอนุรักษ์ไฟป่าน่าทึ่งมากๆ ครับ นะครับ บ้านของ หลิวบ้านหลิวอยู่นี่ครับ
หลานพาไปเที่ยวบ้านเลยถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วย
คือที่เนี่ยเขาดูช่องวัน31ครับซึ่งเป็นช่องเดียวที่ผมยังเล่นละครอยู่และยังมีคนจำผมในฐานะเป็นนักแสดงได้แม่มาอยู่ที่นี่นานแค่ไหนแล้วครับ
30 กว่าปี
แล้วมาอยู่ได้ไงครับตอนแรก
หาปลาแล้วก็อยู่ไปเรื่อยๆเราอยู่อย่างนี้นานแล้วเขาก็เลยจ้างให้เรามาเป็นแม่ครัวอยู่ที่นี่
อ๋อเราก็เลยได้งานเป็นแม่ครัวที่นี่ด้วยเป็นข้าราชการด้วยโอ้สุดยอดแล้วได้อยู่วิวสวยตรงนี้ด้วยเนาะโอ้โห location ดีเลยผมได้ยินคุณครูบอกว่าจำนวนของครัวเรือนเราน้อยลงเขาย้ายไปอยู่ไหนกันนะครับแม่
บางคนก็แก่แล้วลูกก็เอาให้ขึ้นไปบ้านอยู่บ้าน
ครับ อยู่บ้านบนเมืองเหรอครับ
อยู่บ้านบนเมือง
นักเรียนน้อยลงไหมครับ
น้อยลง
เพราะว่าคนรุ่นใหม่ที่มาอยู่ในนี้ไม่ค่อยมีนะแม่นะ
ไม่ค่อยมีมีแต่คนรุ่นเก่าๆ
รุ่นเก่าๆอ๋อเพราะฉะนั้นวิถีชีวิตเรือนแพหรือโรงเรียนของเราแบบนี้ก็อาจจะอยู่แค่ในช่วงเวลานี้เนาะโอเคแม่พาดูหน่อยว่าในบ้านเราต้องมีอะไรบ้างผมอยากรู้
จ้ะ ไปเลยค่ะดูได้เลยแค่นี้ละเลี้ยวปลาเลย
ไปดูเลยให้หลิวพาดูก็ได้นะอันนี้หลิวเก่งเลยหลิวเก่งแล้ว
เลี้ยวพาดูเลย
พาดูเลย นี่เหรอตรงนี้ก็ห้องนอนหลิวเหรอแม่
ครับ
โอ้ง่ายเลยเนาะเย็นสบายสำคัญที่สุดคือทุกคนต้องมีเรือครับเราต้องใช้ขนทุกอย่างเลยนะนี่เหรอที่เราเลี้ยงไก่ไว้เหรอโอ้เลี้ยงหมู เลี้ยงหมูในแพ ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว เลี้ยงหมูในแพจริงๆอ่ะมีหมูกี่ตัวครับหลิว
มีหมูอยู่ หลายตัวครับ
ครับ
มีลูกด้วย
มีลูกด้วยเหรอเราให้อาหารเขาแล้วเขาได้ไปเดินไหนไหมหรือก็เดินบนแพเนี้ย
เล่นบนแพครับ
เดินอยู่ในเนี้ยเหรอครับ
ครับ
อ๋อ แล้วเราก็เอาไปเขาไปขายเหรอครับโตแล้วเขาไปขาย
ถ้าเยอะแล้วก็
ถ้าเยอะแล้วก็ไปขายขนขึ้นเรือไปขายเนาะอ๋อก็คือมาเลี้ยงขุนให้เขาให้โตแล้วเขากินอะไรครับ
ขายครับ กินอาหารกับแกลบครับ
อาหารกับแกลบอ๋อ อาหารคนเนี่ยเหรอเป็น
อาหารหมูครับ
อาหารหมูอ๋อโอ้นี่มีลูกเต็มเลย
นี่อาหารเขาครับจะเป็นผงนี้
อ๋อเป็นผงอย่างนี้เหรอ ตักแล้วก็ให้เขาเหรอ
ตักแล้วก็ให้เขา แล้วเขาก็จะกิน
แก๊งอื่นโวยวายละแก๊งอื่นอยากกินแล้วอ่ะ
อยากกินเหมือนกัน
เอาตักให้เขาไหมได้ไหม
โอเคเลยฮะ
โอ้โห มันฝุ่นเลยเนาะ
ครับ
สุดยอดแห่งวิถีชีวิต เรือนแพ
แถมองหนึ่ง
ไม่เคยคิดเลยว่าบนเรือนแพเขาจะเลี้ยงหมูได้อะ แล้วโตด้วย แล้วออกลูกด้วยนี่เป็นเรือนครัวฝั่งนู้นก็เป็นเรือนอยู่แล้วนู้นก็เป็นเรือนเลี้ยงสัตว์
ครับ ครับผม
มี3เรือนอันนี้อะไรฮะเนี่ยนี่โทรศัพท์นี่ไม่ใช้ได้เหรอ
อันนี้โทรศัพท์เอาไว้โทรหาข้างนอกครับ
มันโทรได้จริงๆเหรอฮะ
โทรได้ครับ
เหรอ จริงอ่ะ
กดได้ครับต้องหาสัญญาณครับ
เฮ้ย อ๋อเขาบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นเดียวที่โทรได้
กดได้เลยฮะ
เนี่ยมีสัญญาณจริงว่ะเฟี้ยวอ่ะ ต้องรุ่นนี้เท่านั้นครับที่โทรได้รุ่นอื่นไม่มีสัญญาณผมก็เลยทำกรอบใส่อย่างดีหรือว่าอันนี้เป็นกรอบที่เอาไว้ส่งสัญญาณแรงขึ้น
ไทยไม่รักสงบ แต่ทั้งโลกไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคงขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี ถ้าเริ่มประเทศไทยทวีมีชัยชโย
บรรยากาศดีมากเลยครับมันอบอุ่นใจยังไงไม่รู้
ใช่ครับผม
น้องๆพวกนี้เขาเหมือนมีความรับผิดชอบมากเลยครับครู
ใช่ครับผมก็คือเราต้องฝึกเขาทุกวันทำให้เป็นกิจวัตรประจำวันแล้วก็เด็กก็จะรู้ตัวเองตื่นขึ้นมาเขาก็จะรู้หน้าที่ของเขาคนนั้นไปตรงนี้คนนี้ไปตรงนั้นนะครับแล้วก็ถ้าเด็กเป็นงานทุกอย่างเราจะสบายขึ้นแล้วเด็กก็จะมีทักษะชีวิตมากขึ้นครับผม
ครับ หลักๆแล้วผมว่าโรงเรียนที่เนี่ยสอนวิธีการเอาตัวรอดการใช้ชีวิตของเขามากกว่าการเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาการอะไรอย่างนี้ไหมครับครู
ครับผม หลายๆอย่างเราก็ผสมประสานกัน ไปทั้งวิชาการทั้งทักษะชีวิต
ครับ
แล้วก็เพื่อจะให้เด็กมีความคิดมีอะไรเผื่อเวลาออกไปอยู่ข้างนอกเขาจะได้ปรับตัวได้
คือวิถีชีวิตเรือนแพแบบนี้มันอาจจะเป็นวิถีชีวิตที่มันค่อนข้างมีเอกลักษณ์ของตัวเองมีความยูนิคเนาะพอไปที่อื่นก็จะไม่เหมือนอย่างนี้นะคุณนะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
น้องๆบางคนเมื่อวานผมได้คุยกับเขาอ่ะเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่อยากไปไหนเขาก็อยากอยู่ที่นี่
ใช่ครับผมคือความผูกพันอยู่นี่เด็กเขาก็อยากจะอยู่ที่นี่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีอนาคตที่แล้วก็มาช่วยพัฒนาเรือนแพของเขาครับ
มันรู้สึกมันเหมือนบ้านไปแล้วอะ
ใช่ครับผมและบริเวณโรงเรียนแห่งนี้เราก็พยายามให้เด็กมีความรักความผูกพันเราก็อยู่กันเหมือนครอบครัวผมก็อยู่เหมือนพ่อเลี้ยงลูก
และอย่างการกินอาหารอย่างนี้คือเรามีเงินสนับสนุนไหมครับ
ก็จะมีสนับสนุนจากทางรัฐเป็นรายหัวครับผม
ครับก็ให้หัวเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ 20-21 บาทครับผมเพราะจะแยกอยู่2ส่วนคืออาหารพักนอนจะอยู่20 บาทอาหารกลางวันจะอยู่21 บาทครับผม
ต่อหัวต่อวัน
ต่อวันครับผมตีเลขกลมๆคาบเช้านี่5คนนี่ก็ประมาณ105 บาทประมาณนี้ครับผม
คือเช้า105 บาทเย็นอีก105 บาทมา
ครับผม 5 บาท
ก็ตกวันละ300 โดยเฉลี่ย
ใช่ครับผม ครับผม
อ๋อถ้าถามว่าพอมันก็พอจะอยู่ได้นะ
ครับผม
แต่ว่ามันพอแบบค่าเดินทางค่าน้ำปลาค่านู่นค่านี่ไหมมันก็ยากเหมือนกันลองคิดดูปาล์มเราเลี้ยว
วันหนึ่งเราคนเดียวมื้อหนึ่งก็100 กว่าบาทแล้ว
เราเลี้ยวไปกินกาแฟสตาร์บัคแก้วเดียวเนี่ยเท่ากับน้องๆกินได้ทั้งโรงเรียนน่ะ
นั่นสิ
จริงๆจริงๆอยากให้ลองมาใช้ชีวิตอย่างนี้ดูสักครั้งหนึ่งครับโดยเฉพาะผมมันมีปัญหาเรื่องลูกอ่ะกินอาหารทิ้งกินขว้างกินเหลืออะไรอย่างเงี้ยอยากให้เข้ามาใช้ชีวิตดูแล้วก็อย่างเมื่อวานตอนที่น้องๆก่อนจะกินข้าวน้องๆเขาจะต้องสวดเป็นไงนะฮะสวดมนต์
สด
บทสวดก่อนกินข้าวครับผม
บทสวด ก่อนกินข้าว
ครับผม
อันเนี้ยโอ้โหมันซาบซึ้งมากเลยอะว่าข้าวทุกเม็ดข้าวทุกแบบต้องกินให้หมดนะเพราะมันมีคนที่ลำบากกว่าเราอยู่อะไรเงี้ยผมอยากให้ดูตรงนี้เลยอะเราอยู่สบายเขาให้ความสำคัญกับอาหารที่มีอยู่มากๆเลยอันนี้เป็นสิ่งที่คุณครูปลูกฝังได้ดีมากเลยครับแล้วเป็นความตั้งใจของเราเลยไหมฮะ
ครับ ใช่ ครับผมใช่ครับผมมาอยู่ที่นี่ตอนแรกก็มาอยู่ด้วยความเป็นครูคืออยู่ที่ไหนก็ได้แต่มาอยู่ที่นี่นานเข้านานเป็นกลายเป็นความผูกพันกลายเป็นความรักแล้วก็ที่เราอยากสอนเด็กๆในบริเวณคุ้งน้ำแห่งนี้ครับผม
คืออยากเห็น เด็กๆในคุ้งน้ำแห่งนี้โตออกไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพข้างนอกถูกไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
โอกาสที่โรงเรียนของเรามันจะมีอยู่แค่ในช่วงเวลานี้มันก็มีนะในอนาคตอาจจะยังไม่ได้ไม่มีคุณครูมองตรงนี้ว่าอย่างไง
ใช่ครับ ผมก็มองว่าตอนนี้คือทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วก็ลุ้นไปแต่ละปีว่าจะมีเด็กเพิ่มไหมมีเด็กที่เขาอาจจะย้ายตามผู้ปกครองมาอยู่ที่นี่หรือเปล่าณช่วงเวลานี้จะทำเด็กกลุ่มนี้ให้ดีที่สุดสอนเด็กให้ดีที่สุดเพื่ออนาคตเด็กเติบโตขึ้นไปจะได้เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพมากที่สุดครับตอนนี้คือผมคิดเป็นระยะระยะไป
โอ้โหนี่แหละครับอันนี้ผมขอนับถือคุณครูนะครับ
ครับผม
ชื่นชมมากๆค่ะ
นี่คือ
ขอบคุณครับผม
ครู
คุณครูนี่คือต้นแบบแม่พิมพ์ที่ดีของชาติเลยที่ทุ่มเทแล้วก็เสียสละว่าคุณครูจะมาอยู่ที่นี่ได้เนี่ยหนึ่งคือต้องเสียสละสองคือต้องใจรักแล้วก็ต้องมีจิตใจที่เมตตาด้วยนะมองเด็กๆเป็นลูกเลยนะสุดยอดจริงๆเลยขอบคุณคุณครูมากๆนะครับผม
ครับผมขอบคุณครับผมครับผม
ขอบคุณน้องปาล์มด้วยนะครับที่มาด้วยกันนะเดี๋
ขอบคุณมากค่ะ
ยวก่อนกลับเราน่าจะต้องสนุกสนานกับเด็กๆซะหน่อยมาถึงที่นี่แล้วต้องกระโดดน้ำกับเด็กๆซะหน่อยนะก่อนจะกลับ